เจี๊ยบ แกงหม้อใหญ่ เกรซ กระชากหน้ากากสาวต้มตุ๋นถึงจุดพีคที่ต้องลุ้นระทึกกันแล้วสำหรับละครดราม่าชั้นเยี่ยม หลังคาใบบัว ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ผลิตโดย CHANGE 2561 ภารกิจจับคนรวยของสาวบ้านบ้าน สิมลาที่อยากจะพลิกชะตาชีวิตแปลงโฉมเป็นคนรวยจนปั่นหัวหนุ่มสังคมให้หลงหัวปักหัวปั๊มกันเพียบงานนี้เลยไม่รอดพ้นสายตาอันแหลมคมของพันพิษคุณแม่จอมเนียบที่ห่วงลูกชายสุดใจเลยจ้างคนตามสืบพฤติกรรมสาวนักต้มตุ๋นถ่ายคลิปเด็ดมาเปิดงานรวมพลปาร์ตี้เซเลบบอกเลยว่าเป็นซีนใหญ่ของเรื่องที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนางเอกขาวโอโม่เกรซ กาญจน์เกล้าโชว์ดราม่าปล่อยของรัวๆถึงเวลาถูกแฉกลางงานสาวเจี๊ยบโสภิตนภาแกงหม้อใหญ่ไซงานวัดแฉกันแบบจัดเต็มจนนางเอกผู้น่าสงสารอย่างสิมาลาต้องบ่อน้ำตาแตกณจุดนี้สิมาลาจะผ่านวิกฤตของชีวิตไปได้อย่างไร ตามลุ้นนาทีระทึกหลังคาใบบัวคืนวันเสาร์ที่วันที่ 2 ธันวาคมเวลา 21:45 น.หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าวทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34